สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนก็มาขึ้นน้ำแตงโมคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดไฮ่บ่เซาจักเทื่อดอก เฮ็ดแตงโมพุ้นนะ เดี๋ยวก็เสียหน้าหญ้า เดี๋ยวก็ขึ้นน้ำ เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ย ขึ้นน้ำมื้อนี้ แดดร่ม ลมตก พาชมสวน พาชมแตงโมพี่น้อง กำลังสิออกเคีย กำลังสิท้าวเคีย วันที่ 15 16 ก็ได้เดือนหนึ่ง มื้อนี้ยายจีนมาขึ้นน้ำ ออกเคียคาศอกคาคืบนี่แหละพี่น้อง พุ้นละ เดือนมีนาพุ้นละ จั่งสิเป็นหน่วย สิหน่วยใหญ่บ่ปีนี้ กำลังแหล่ ปุ๋ยหยอดให้ สิได้กินปุ๋ยตี้บาด ปลูกโมยามแล้งก็ลำบากจักหน่อยพี่น้อง ต้องเฮ็ดร่อง เฮ็ดคลอง สองคลอง เอาน้ำเข้ากลางจั่งซี้ จูบน้ำอยู่สานั่นล่ะ อยู่ทางนี้จูบสา อยู่พุ้นจูบโซลาร์เซลล์ลงมาไว้สา เขาก็ปั่นใส่พี่น้อง 4-5 ไร่นี่ล่ะ ขึ้นน้ำสองมื้อสามมื้อจั่งแล้ว จักหน่อยก็สิยากเก็บเคียบักแตงแล้วเด้นี่ มามื้อนี้ออกคาศอกคาแขน ยายจีนพาชมแตงโมยามแลงพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ